สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับ ลังไม่ใช่ลังนะคะ เป็นถุงของเล่นนะคะ นี่ค่ะ สองถุงใหญ่ๆนี่เลยค่ะ นี่ มีสัตว์อะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ ที่เห็นเห็นเลยโผล่มาแล้วคือม้าลาย ม้าลาย นี่ค่ะจระเข้นะคะ ขอเสียงจระเข้หน่อยค่ะ นี่ ช้างค่ะ elephant นี่ค่ะ นี่ของเรามีสองถุงเลยนะคะ มีช้าง บาย มีควายขอเสียงควายหน่อยค่ะ นี่ค่ะควาย มีควายนะคะ ควายสีส้มก็ต้องมีควายสีดำ ควายสีดำไม่ติดละค่ะ บอทำเสียงเอาเองนะคะ นี่ มีไดโนเสาร์นะคะ นี่ โอ้ ไดโนเสาร์อ่อนแรงมากเลยค่ะน้องๆ แล้วก็มีแมวค่ะ นู่นค่ะ ข้างหลังของเรานะคะ แมวเหมียว มีไดโนเสาร์นะคะ นี่ ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นะคะ นี่ ว้าย ควายสีชมพูนะคะ นี่ ควายสีชมพู มาดูตรงนี้บ้างนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ มีวัว มีวัวนมหรือเปล่าคะน้องๆ นี่ค่ะ โอ้ มีควายสีเขียวนะคะ นี่ ควายสีเขียวไม่ติดแล้วค่ะ ไม่ร้องนะคะ ไม่รู้มีถ่านไหม ไม่มีนะคะ นี่ค่ะ โอ้ โอ้ นี่ค่ะ ควาย ช้างแมมมอธของเรา นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ว้าว มีก็อดซิลล่าด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็อดซิลล่านะคะ นี่ มีคิงคองนะคะ นี่ นี่โอ้คิงคองคิงคองตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะน้องๆนี่ค่ะคิงคองไดโนเสาร์สองหัวก็มาค่ะก็จะประมาณนี้นะคะนี่ให้ดูคร่าวๆนะคะ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ